เทยเที่ยวไทย
มีกรุ๊ปไลน์ที่ไม่มีฉันอยู่ในกรุ๊ปอีกกี่กรุ๊ป
แม่ต้องโทษอีปอน
มีกลุ่มไลน์ที่มีแม่แต่แค่แม่ไม่ได้อ่านเพราะว่า
เออ ไม่เพราะแม่ไม่มีมือถือเออ
มันไม่ใช่อักษรที่แม่อ่านออกด้วย
หรอ
ลูกคิดอ่ะไม่ต้องไปนั่งอะไรแล้วในในมือถือมันมีหมดทุกอย่าง
คราวหลังเวลา brief อะไรอ่ะปอนส่งเป็นนกพิราบมาได้ปะ
อ่าได้
คือบางทีแบบ
มันเข้าใจกว่าใช่ไหม
เออมันแบบมันบางทีมันไม่ถึงอ่ะในไลน์บางทีมันไม่ถึงนะก็เพราะว่า
เออ
ไม่แล้วยังยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยตัวกูมีทรายติดได้ไงวะ
ไม่ใช่ทรายขี้
เออ
อ๋อ
ใครเฉยๆหล่อนคิดมาก
อ๋อ ขี้ใครก็บอกมาสิ
กูเองตอนเมื่อกี้มันหลับอ่ะเออมันทนไม่ไหวไงแวะห้องน้ำไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้เรียกว่าขี้ใครแล้วนี่ว่าขี้ใส่แล้ว
เออ
อ่าคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หาดนางทองจริงๆเขาเรียกชื่อหาดนางทองแต่ว่ามันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่หาดนี้คือปรากฏการณ์
ค่ะ ค่ะ
อืม
หาดทรายด
นี่
ดำปี่เลยดูสิ
ำใช่ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีตลอดปีนะ
ค่ะ
อืม
เธอเขาบอกว่ามันจะมีเฉพาะช่วงหน้ามรสุมที่มัน
ค่ะ
อุ้ย
จะพัดเอาทรายไอ้สีพวกเนี้ยขึ้นมา
อ๋อช่วงที่มีปัญหาช่วงเนี้ยเหมือนเหมือนเราก็เหมือนเหมือนกันแหละช่วงมีปัญหาหน้าเราก็จะดำแบบหน้าดำ
อ๋อ อืม อืม
หร
คล้ำเครียดอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนั้น
อมันเป็นอย่างนี
อืม้
หรือเอางี้ดีไหมช่วงนี้ที่เขามีมรสุมอ่ะเรามาเก็บทรายอ่ะใส่แคปซูลแล้วเอาไปขายเป็นอันนี้ดีป่ะไอ้ถ่านคาร์บอนที่กินแก้ท้องเสีย
อ่า <laughs>
เอ้ามันได้อยู่นะ
ไม่ใช่แม่
เออมันก็ดูคล้ายอยู่หรอกจริงๆ
เออมัน หรือว่าอันนี้ไงพวกโดนัทอะที่มันคว่ำหน้าเป็น dip charcoal เรามา dip ตรงนี้ก็ได
เออเนาะ
้เออให้เจนนี่ dip ก็ดี
ดีอะไร
ผี dip อืม
ผีดิบ <laughs> อ่ะลองชิมมือลองชิมมือ
ไม่ได้
อะ
ก่อนว่าได้ไหมกินได้ไหม
ไม่อะ
เออเนี่ยมันเป็นหาดทรายดำแบบนี้ซึ่งมันก็แปลกดีแ
ไม่ อืม อ่า
อืม
ล้วน้องปอนก็เลยบอกว่าเอ้ยเรามาเป็น location ถ่าย Wanna Be On Top ดีกว่า
อ๋
อ่าอ่า
โดยคอนเซปต์
อ
ได้
ในการถ่ายรูปเนี่ยก็คือให้ใส่ชุดขาวดำหรือขาว
ข่าวแม่อีปอนส่งมาบอกหนูว่าใส่ชุดขาวใส่ยาใส่ดำ
ก็ค่ะ
นี่ก็เมื่อกี้เขาถามแล้วไงใ
มัน
เออ
ห้ใส่ชุดขาวดำหรือขาวเขางงแล้วเนี่ยอืมเขางง
ไม่มีกรุ๊ปไลน์ ใช่ ก็ชุดขาวแหละแต่ประเด็นคือฉันนะอยากให้มันมีอะไรลิงก์กับหาดทรายดำฉันก็เลยบอกว่าขอใส่สีดำให้มันไล่สี
อ้าอีนี่
ตบไหม
อุ้ยไม่ได้ด่าแม่ต้องด่าปอน
อ่า
ก็อยากให้มันมีอะไรแบบแตกต่างขึ้นมานิดนึงเลยก็เลยแบบว่าเฮ้ย
อืม
create ต่ออะไรอย่างเงี้ย
แตกอยากมีอะไรแตกไหม
ไม่ไม่
อื
นี่แน่
ไม่หรอก
อ
นั่นแหละถ่ายรูปที่หาดทรายดำนี้นะคะคอนเซปต์
ค่ะ
black and white ค่ะ
อ่า
ชาขาวรสผลไม้เพียวริคุ สดชื่นเต็มรสผลไม้
ค่ะถ่ายรูปนะคะในคอนเซปต์ใส่ชุดขาวดำกับหาดทรายสีดำนะคะในไอเดียของดิฉันก็คือจริงๆแล้วบนโลกใบนี้มันไม่มีใครที่แบบเฮ้ยเป็นสีดำเลยหรือมีใครที่เป็นสีขาวเลยนะคะเราทุกคนแบบเหมือนไล่โทนสีไปในตัวเองนะคะแล้วดิฉันก็เลยเอามา present ในชุดนี้แล้วก็เป็นคอนเซปต์ในการถ่ายรูปว่า ombre ค่ะ
โอ๊ยนางแงวเก็บไว้หรือเปล่าภาพ
อ๋อ อ่า
เห็นไหม ดูซิกระจิตกระใจของคนในกองเทยเที่ยวไทยเมื่อมีใครล้มปุ๊บเราจะถามว่าเก็บภาพไว้หรือเปล่านั่นเก็บภาพไว้หรือเปล่านั่น
อ่า ไม่แบบถามว่าเออเจ็บไหมเจ็บขาไหมอะไรไม่มี
ไม่มีการเป็นห่วงอืมดีทำดีทุกคนทำดีทุกคนคือเพื่อนกันใช่ไหมเขาบอกเป็นชุดขาวใช่ปะ
อ่า เออ
เห็นปะ
แล้วดูดิแล้วของนางมาไล่เฉดสวยงามเชียร์
ใช่ นางทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาจริงกูจำไม่ได้หรอก
หมายถึงเรื่องคอนเซปต์ wannabe เหรอ
มึงชื่ออะไร
<laughs> หนูยาย่า
อ๋อยาย่ารู้จักหนูที่เคยออกทีวีใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ได้ละ
หนูที่ตัดต้นไม้แล้วก็คือต้นไม้ตายอะค่ะ
จับต้นไม้แล้วต้นไม้ตาย
ไม่ได้แพงขึ้นนะคะ
อ๋องั้นหนูอย่าเลยเนาะอย่าย่าเลย
อืม <laughs> อยากจับมึงบ้างอยากให้มึงตาย
ดูสิคุณผู้ชม อย่าทรายดำเลยทรายอะไรก็ไม่สวย
<laughs>
ใส่ชุดอะไรก็ไม่สวย ประภายังคันเลยเธอไม่เคยคันบ้างเลยเหรอพี่ก๊อฟฮะเธอเธอยังไงเธอไม่เคยคันเลยอ่ะงง
เห็นทรายดำแล้วทำไมฉันทรายหัววะ เป็นเพราะนางมีอยู่มีนางอยู่แน่เลยอ่ะ
จริงๆ
โอ้ ค่ะ
มึงอีปอนคิดคอนเซ็ปต์ให้กูบอกว่า
ว่า
ก๊อตจิ is a new black ดีปะ
ไม่เกี่ยวอันนี้พี่ก๊อฟก็บอกหนูว่าเจนนี่ is the new black
ไม่กี้มันเถียงกันอยู่เมื่อกี้มันบอกว่าให้ฉันเป็นก๊อตจิ is a new black
หนูว่าพูดกับพี่ก๊อฟก่อนพี่ก๊อฟใช่ปะพี่ก๊อฟมามาก่อนไหมมาเร็ว
พี่กอฟไม่ได้คิดตอนแรกอะอีปอนอาจจะคิดให้พี่ก๊อตว่ากอล์ฟ is a new black แล้วนางไม่เอาก็เลยเอามาให้กูเป็นก๊อตจิ is a new black
ไม่แต่พี่ก๊อฟเอามาบอกหนูไงพนางไม่เอาคือนางจะบอกหนูแล้วคือหนูก็กล่าวไว้แล้วว่าเจนนี่ is the new black
มึงเอาอย่างนี้ละกัน มันไม่เลิศละเพราะว่าเขารู้ไปหมดแล้วว่ามันจะเป็นคอนเซปต์อะไรมันคิดใหม่เลยดีกว่าอืม
หรอ เออ new black มาจากไหนมันแบบ black beach อะเออมันเป็นชายหาดเนี่ยเอาใหม่เหรอ
ใช่ อืม แล้วมึงเอาอันนี้มึงเอาอันนี้ดีกว่า
เอาอะไร
อ่าอันนี้เขาเขาคิดกันอันนี้ตอนนี้แบบแต่ง drag แต่งอะไรอย่างงี้ drag queen อะไรอย่างงี้มึงเอา
อ่า drag queen อ่า
black queen ไปเลย
เออเออเออเป็นราชินีแบบเป็นราชินีสีดำเป็นตั่วแทนแบบ
ใช ใช
black queen เออเออ่ได้งั้นคอนเซ็ปต์ของฉันอย่างที่บอกเลยจุมคิดให้ก็คือ black queen เอ่
่ ใช เออ เออ ใช อืม
ออืมเออ
เออใช่เลิศแบบนี้แหละส่วนฉันก๊อตจิ
อืม
is a new black ค่ะ
เอ้ยแล้วไหนบอกไม่เลิศเมื่อกี้อะ แล้วไหนบอกเออมันไม่เลิศมันแบบเออเปลี่ยนใหม่ดีกว่าคิดใหม่กัน
มานั่งเถียงกันทำไมอย่าไปเอาคอนเซปต์อะไรแบบนั้นมันช้ำแล้วเออเราเอา black queen ไปดีกว่า
ส่วนมึงเอาแบ็คแฮนด์ไหม มึงเอาแบ็คแฮนด์ไหม ถ้าแบบจะแหลกกับกูขนาดเนี้ย
ส่วนคอนเซปต์ของดิฉัน ก๊อตจิ is a new black ค่ะ
ไม่เลิศเดี๋ยวบอกไม่เลิศ เฮ้ย
มามาชื่นช่ำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 นะอย่าช้า
เงียบเหมือนเดิม
เงียบเหมือนเดิม
ไม่ใช่ไม่ได้คิดไม่ออกนะ
แบงค์
หายใจไม่ทันอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้กระโดดไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
อืม
แบงค์อย่ามาบีบบังคับได้ไหม เธอต้องรู้ว่าฉันเป็นชายวัยกลางคนกันแล้วนะ
เหมือนปูเลยอ่ะแต่ไม่ใช่ปูไปยานะ
หรอ ปูปูอะไร
ปูไปดี
<laughs>
น้องไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
น้องเหมือนปูนี้มากกว่าปูผ้าดิบ
ปูอะไร
แล้วดูสิน้องสาวนะ เดี๋ยวนี้นะ หลังพักหลังๆนะ เลือกชุดโชว์สวดหมดเลย
อ๋อ
อยากโชว์สวดแล้วดูนะ รอบนี้เลือกชุดขาวคุณพระโปร่งบางมาก นี่ไม่ใช่โชว์สวดแค่ท่อนบนนะจ๊ะ ท่อนล่างฉันยังเห็นเลยจ้ะ
ว้าย
พังงาเหลือแต่งวงไว้
อีแบงค์เลิศพังแต่งาเหลือเป็นงวง
คืออีแบงค์สุดจะทนกับงวงที่ต้องเห็นเป็นประจำแล้วไง
มีเพลงเพลงหนึ่งเคยร้องไว้
หรอเพลงอะไรอ่ะ
ทะเลสีดำไม่นานก็เน่า
ลุลาร้องอย่างนั้นหรอ
ลุลาร้องแบบนั้นขนาดยุขนาดลุยังลาเลยน้องสาวไม่ลาไปบ้างละจ๊ะ ฮะ
ชุดแบบ inspire มาจากมาริลีนหรอ ไอ้นี่ใช่ไหมมาริลีนนอนลงใช่
ตอนแรกเป็นเขาหลักเนาะน้องสาวมาถ่ายปุ๊บเป็นเขาหลอกเลย
ค่ะ ที่นี่เป็นเขาหลักพอน้องมาเจอนะคะเขาหลบเลยค่ะ อยากจะหลบเลยค่ะไม่อยากเผชิญหน้าค่ะ
ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูเร เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลา
ใช่ตรงนี้ไหม
จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหม
เป็นไรอุปทานหมู่เหรออุปทานหมู่เหรอ
อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย
แป๊บนึงนะมันให้เอาเสื้อสูทมาด้วยอยู่ในชุดแล้วคืออะไรให้กาวใส่เลยเหรอ
ให้กาวใส่ดูแบบจะได้ภูมิฐานแม่อืมศาลพระภูมิฐาน
หรอ <laughs> แต่ก่อนมันมีคอลเลกชันที่แบบถ่ายมุมกดและฮิตมากเลยนะอันนี้เหมือนเลยอะคอลเลกชัน The Dog
The Dog
หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าคอลเลกชัน The ก็ได้ก็คล้ายๆกัน
โอ้ยเออพวกท่านี้แมนแมนคู่แข่งแมนการินแมนกาเทย
โอ้ย หูปราณีมากเลยเธอเรียกแมนกระเทยในใจฉันคิดอะไรรู้ไหม
แมน
แมน
ซุ่มถ่ายเสือถ่าย National
ซุ่มถ่ายสัตว์ใช่ไหม
เออเออจริง ช่างภาพใน National Geographic กับเวลาเขาส่องสัตว์อะเขาต้องดูอย่างเงี้ย
เนี่ยอีปอนนางช่องนี้มาจากช่องนี้ National Geographic ล่ะกราฟล่ะ ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนท่าบ้างเหอะกราฟล่ะไม่สวย
ของ channel นี้ก็ได้นะเป็นสารคดีเหมือนกันน่ะ
อะไรแม่
สารคดีส่องโรค
สัตว์โลกแม่อ๋อนางมาจาก เอช บี โอ แต่เป็น
หรอ
เอช บี โอ โหย
ไอ้นี่อาจจะเป็น channel ของญี่ปุ่นก็ได้เอ็น
อะไรคะ
เอช เค
อ่า
อันนี้คนอุ้ย เอ็น เอช ยังเนี่ย ไปเฮ็ดยัง
เออเฮ็ดอีหยังก็ไม่รู้แมน
เหลือจะเป็นของทางแบบอาหรับก็ได้
อ่า
เดิมมันเป็นช่องอัลจาซีราอันนี้อัลจาซีแล้ว
อืม เอ้ยไม่ใช่แม่อ่าไม่ไหวแล้วมั้งไม่ไหวแล้วเป็นช่องนี้แน่เลย
อะไรคะ
บี บี ซี มองเท่งแล้ว
ไม่ใช่การ์ตูนเน็ตเวิร์กนะ
อ่า
อะไรคะ
กะเทยเน็ตเหนื่อย
ได้กระเทยเน็ตเหนื่อยได้เออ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 อืม
ได้ได้กันเลยเน็ตเหนื่อยได้
สบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา
เฮ้ยสูสีกินกันไม่ลงอีกแล้วว่าไม่ได้การไปถ่ายรูปที่หาดทรายดำของเรานะคะกับคอนเซปต์อ๋อชุดสีขาวและดำถ้าอยากจะดำทำไมมันไม่ได้มีปัญหาอะไรปะก็คือขาวและดำถ้าอยากจะดำนะคะมาดูว่าแต่รูปของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างเริ่มที่รูปแรกค่ะ เออของกะจี
กะจี
นะคะที่ลงทุนลงไปกลิ้งเกลือกอยู่กับบนหาดทรายสีดำนะคะแต่ว่าไม่ได้เก๋ไหมยะผมพาไปได้อยู่มีความแบบ
เก๋ ว่าไม่ได้กางเกงในเปียกเลย
เกงในเปียกไม่เท่าไหร่เกงในเปียกไม่เท่าไหร่สีดำซึมเข้ามาถึงเกงในด้วย เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้มันแบบมีความแบบ เห็นพื้นทรายดำชัดเท่ๆเท่ๆเป็น feel แบบ cool ๆเท่ๆ
แค่นี้ก็ดีพอ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีก
งานบัลเล่ต์
feel หนึ่งเป็นความแบบบัลเล่มีความแบบเฮ้ยพริ้วไหวร่าเริงอะไรอย่างนี้การยืนปลายเท้าอยู่บนพื้นทรายไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทางเราทำได้เออ
ปอนมันเก่งเหมือนกันนะแม่
กูนี่
อ้าวเหรอ
โอ้โหทำเองอ่ะอันนี้เป็นอีก feel หนึ่งก็ได้น่ารักสวยๆอ่าอันนี้ของเขาเบรฟจะดูเป็นแบบฝรั่งฝรั่ง
เหมือนแฟนถ่ายให้ปะมันเป็น feel เหมือนแฟนถ่ายให้
เออใช่เนอะถ้าแบบ
แบบเป็น feel แบบ
ถ้าเจนนี่แบบว่ายื่นแขนออกมาให้แบบเข้าที่กล้องเหมือนแบบว่าเฮ้ยเพิ่งจับมือกัน
จับมือ
อ่ะ สูสีมากกินกันไม่ลงมาดูว่าใครจะได้รับการโหวตไปนะคะสำหรับครั้งนี้ รูป
หนีค่ะ
เฟียดเฟียเท่เท่ อ่ะอันนี้อันนี้ฉันรู้สึกว่าเออโอเคได้อยู่ feel มันได้จริงๆรู้สึกตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วว่า feel อีเนี่ย
อืม feel มันแบบตรงนี้มันได้
แล้วมันแล้ว feel รูปมันจะต่างจากคนอื่นด้วยก็จะได้อีก
ใช่
feel หนึ่งอีกแบบหนึ่งอ่ะแสดงความยินดีกับก๊อตจินะคะสำหรับถ่ายรูปกับหาดทรายดำและความทุ่มเทของเธอค่ะ
เทยเที่ยวไทย